สามลูก
สามโลกบ่ฮอดเครื่องดอกเขาเป็น อยากลั่งขนาดได้พวกพวกซื้อนี่โอ้บ่ได้ว่ะ
เราเบิ่ง
มันขึ้นเทิงหมดเลยโอ้
ก็ไปเบิ่งอยู่เทิงก็ได้
อืม เย้
อยู่ข้างอยู่เรา เออเรา ดู
เปล่าจริงๆบ่
เออ
อืม
เอาเนาะ
แต่แอมยังบ่มาเนาะ
เงินไปแล้วบ่
เที่ยว เสื้อหมกอยู่ หาบักไส้มาขายเจ้าเลย
เฮ้ยเพิ่นท่าเจ้าอยู่ บ่ยอม
บอกเขาว่านั่งขายรู้เขาว่าตัดใจขายรู้
ท่าเจ้าเขาแหละ
เทออกมาเลยแล้วก็
จะค่อยเอาไปแล้วโอ้มันเทง่ายจะบ่นี่
มันมีอันนะ
เข้า
เขาเอิ้นปลาหยังครับนี่
ปลาลิงครับ
คนละอ่านบ่กับปลาปึง
โมแม่นลิงเสสอได้ลิงหางดอกอันนี้
เอาลิงหางดอก
มีอันจับอยู่
<laughs>
ยกขึ้นแล้ว
อันนี้โลเท่าไหร่ครับนี่
แต่แต่พอสิขายได้
สองร้อยร้อยแปดสิบ
ขายก็ได้หลาย โอ้เมื่อย
แล้วแต่ พอข้าเมื่อย
ฮ้อนมันเมื่อยแดด
ประมาณห้าหกโลพุ่นเนาะนี่เนาะ
เออคนแล้ว
บักโลดได้หลายบ่ป่า
จักมาบ่ทันมันขึ้นก่อน เจ็บครับนักเสีย อยู่เหล่หักโค้งรถ